นางบังอร จุลสิริวัฒนากุล ตำแหน่งครูชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ณ บ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่ สอง ตำบลสำพะเนียง อำเภอบ้านแพรก จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ปัจจุบันพำนัก บ้านเลขที่ สองหนึ่งหก หมู่ สิบสี่ หมู่บ้านรัตนวิว ตำบลจอหอ จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี การศึกษาบัณฑิตด้านเคมี มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร สมรสกับนายจิรวัฒน์จุลสิริวัฒนากุล มีบุตรหนึ่งคนคือ นายเมธีจุลสิริวัฒนากุล เข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม วิทยาลัยเทคนิคนครพนม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ตำแหน่งครูชำนาญการ วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา กระทั่งปัจจุบัน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา หลักในการทำงาน เราจะทำงานในหน้าที่ให้แล้วเสร็จตามเวลา สิ่งที่ฝากไว้ เราจะไม่ลืมคุณความดีที่ผู้อื่นมีต่อเรา มีโอกาสควรตอบแทน คติประจำใจ ตรงต่อเวลารู้หน้าที่
สวัสดีค่ะ บังออนจุลศิริวัฒนกุลค่ะ รู้สึกภูมิใจมากค่ะที่ได้อยู่ทำหน้าที่จนถึงวันนี้ เนื่องจากที่ผ่านมาสุขภาพไม่ค่อยดีนัก ขอขอบคุณในความเอื้ออาทรและน้ำใจต่างๆจากทุกท่าน ตลอดเวลาที่ทำหน้าที่อยู่ในวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาแห่งนี้ สุดท้ายเมื่อหมดภาระหน้าที่การเป็นแม่พิมพ์ของชาติแล้ว ก็จะออกไปทำหน้าที่เป็นพลเมืองดีของชาติต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
นางศิรประภารอดใหม่ ตำแหน่งครูชำนาญการ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ แปดสิบสองทับสามสิบห้า ถนนบรมไตรโลกนาถ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลก ปัจจุบันพำนัก บ้านเลขที่ หนึ่งเจ็ดศูนย์ ถนนมุขมนตรี ตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต ด้านการบริหารทั่วไป มหาวิทยาลัยรามคำแหง สมรสกับนายบุญส่งรอดใหม่ มีบุตรสองคนคือ หนึ่ง นางสาวศิวพรรอดใหม่ สอง นายวุฒิศาสตร์รอดใหม่ เข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม วิทยาลัยเทคนิคยโสธร ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับเจ็ด วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งครูชำนาญการ วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา กระทั่งปัจจุบัน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก หลักในการทำงาน ยึดถือระเบียบข้าราชการ และจรรยาบรรณวิชาชีพ สิ่งที่ฝากไว้ ครูต้องเป็นแบบอย่างที่ดี คติประจำใจ คิดดี ทำดี พูดดี
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางศิลปภารอดใหม่ ตำแหน่งครูชำนาญการ ได้มาปฏิบัติหน้าที่ที่วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม สิ่งที่ดิฉันประทับใจก็คือ ผู้บริหารคณะครูอาจารย์นักการ และเจ้าหน้าที่ทุกคนได้ให้ความเคารพผู้อาวุโสกว่า จนยึดถือเป็นขนบประเพณีของชาววิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา ในช่วงที่เกษียณอายุราชการนี้ก็ไม่ได้มีโครงการอะไร จุดพักผ่อนประจำปีและก็ดูแลสุขภาพของตนเอง ในท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ได้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้เกียรติร่วมกันจัดงานในวันเกษียณอายุแก่ข้าราชการประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในวันนี้ขอขอบพระคุณค่ะ
นางสาวเบญจมาศวงดนตรี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันส สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ สี่หนึ่งแปดเก้าทับหนึ่ง ถนนยมราช ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันพำนัก บ้านเลขที่ หนึ่งศูนย์สามสี่ หมู่ หก บ้านเฟื่องฟ้า เจ็ด ถนนสืบสิริ ตำบลหนองจบก อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต ด้านสังคมศึกษา วิทยาลัยครูอุตรดิตถ์ สมรสกับนายมนเทียนทองขลิบ ถึงแก่กรรมแล้ว มีบุตรสามคนคือ หนึ่ง เด็กหญิงหฤทัยทองขลิบ ถึงแก่กรรมแล้ว สอง นางสาวสุภวรรณทองขลิบ สาม นางสาวจุฑามาศทองขลิบ เข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ตำแหน่งครูตรี โรงเรียนการช่างอุตรดิตถ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งครู วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา กระทั่งปัจจุบัน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา หลักในการทำงาน มุ่งมั่น ขยัน และซื่อสัตย์ สิ่งที่ฝากไว้ วิญญาณความเป็นครู คติประจำใจ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
สวัสดีค่ะ ดิฉันครูเบญจมาศมนตรีค่ะ เอ่อ ประจำอยู่แผนกพาณิชยการค่ะ เอ่อ ดิฉันเป็นหลานย่าโมนะคะ โดยกำเนิด เอ่อ เจริญเติบโตและศึกษาเล่าเรียนที่จังหวัดนครราชสีมามาโดยตลอด ดิฉันดีใจค่ะ ที่ได้มาร่วมงานกับท่านคณะผู้บริหาร คณะครูอาจารย์ ตลอดจนบุคลากรของวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาทุกคน เอ่อ และดีใจนะคะ เอ่อ ที่ได้ทำหน้าที่ของความเป็นครูนะมาจนสิ้นสุดนะชีวิตราชการ หลังจากนี้เป็นต้นไปก็คงจะได้กลับนะไปพักผ่อนนะคะ กับครอบครัวที่บ้านนะ ท้ายที่สุดนี้นะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ ดิฉันจะจดจำวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันที่ทุกท่านนะคะ จัดงานให้นะคะ ไปจนตลอดชีวิตนะคะ และตลอดไปค่ะ สวัสดีค่ะ
นายสัญชัยเจริญตะคุ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้ ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ หนึ่งหนึ่งเก้า หมู่ สิบ ถนนเทพธงชัย ตำบลเมืองปัก อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันพำนัก บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ห้าเจ็ดทับหนึ่ง ถนนมิตรภาพ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิต ด้านวิศวกรรมแหล่งน้ำ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร และครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต ด้านวิศวกรรมโยธา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สมรสกับนางภาวดีเจริญตะคุ สกุลเดิมวรวิทย์ มีบุตรสามคนคือ หนึ่ง นางพิชยาตั้งประเสริฐศักดิ์ สอง นางเมธิสาวาด สาม นายภัควัฒน์เจริญตะคุ เข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับห้า วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา กระทั่งปัจจุบัน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา หลักในการทำงาน เราจะมุ่งมั่นตามฝันให้ถึงจุดหมายของชีวิต
สวัสดีครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานวันนี้ ทุกท่านครับ แม้ว่าวันเวลาของคืนนี้จะผ่านไป แต่ความสัมพันธ์และความทรงจำคงยืนหยัดไปอยู่อีกนาน ขอขอบคุณคณะกรรมการจัดงาน และแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานวันนี้ ขอบคุณครับ
นายประสานพงษ์หาเรือนชีพ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ ถนนประชาราษฎร์ สายหนึ่ง เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร ปัจจุบันพำนัก บ้านเลขที่ ห้า ตำบลโพกลาง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับปริญญาโท ครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต ด้านคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี สมรสกับนางเปรมฤดีหาเรือนชีพ มีบุตรหนึ่งคนคือ นายปฐมพงษ์หาเรือนชีพ เข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งครูสอง โรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพล ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ตำแหน่งครูสอง วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ย้ายมาดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม และครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา กระทั่งปัจจุบัน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก และเหรียญจักรพรรดิมาลา คติประจำใจ มุ่งมั่นทำในสิ่งที่ตั้งใจไว้ นายบุญธรรมเกษมทะเล ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ เกิดเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ บ้านเลขที่ ห้าหนึ่งเก้า ถนนอัษฎางค์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันพำนัก ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบเจ็ดทับสาม ซอยมิตรภาพ สิบเอ็ด ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต ด้านการสอนฟิสิกส์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สมรสกับนางมลิวรรณเกษมทะเล มีบุตรสามคน คือ หนึ่ง นายธรรมประพัฒน์เกษมทะเล สอง นายธรรมประพลเกษมทะเล สาม นางสาวธรรมประวันเกษมทะเล เข้ารับราชการเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม วิทยาลัยเกษตรกรรมสงขลา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ วิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษ และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสี่ และครูชำนาญการพิเศษ วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา กระทั่งปัจจุบัน ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ ทวีติยาภรณ์ช้างเผือก หลักในการทำงาน ตั้งใจสอน สิ่งที่ฝากไว้ ถ้าช่วยได้ช่วยกันหน่อย คติประจำใจ Why not the best?
สวัสดีครับ ครูอาจารย์ทุกท่าน ขอขอบพระคุณมากที่กรุณามาร่วมเป็นเกียรติในวันนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญ มีความก้าวหน้าในอาชีพราชการ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง อายุมั่นขวัญยืนทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์รู้ยากรู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง สร้างคนจริง สร้างคนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู